ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยนะครับกับ Super Model Networks นะครับกับคุณเป็ดนะครับกับ
ค่ะ
วีเน็ต Global
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้นะครับคุยกันได้ทั้งความรู้
ค่ะ
นะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่จะพุ่งพุ่งออกไปนะครับยังคนไทยแล้วก็คนทั้งโลก
ค่ะ ค่ะ
การตลาดของเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับถือว่านะครับต้องเป็นอีกหนึ่งส่วนของความเยี่ยมยอดที่เราจะเข้ามามี
ถูกต้องค่ะ
Market Share ตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับตลาด
ใช่ค่ะ
Blue Ocean เนี่ยครับ
ตลาด Blue Ocean นะคะ ก็คือเป็นตลาดที่วันนี้ธุรกิจ วีเน็ต ถือว่าไม่ได้แข่งกับใครนะคะเพราะเราเป็นพันธมิตรกับทุกค่ายค่ะ
ครับ
มือถือไม่ว่าจะเป็น เอ เอส ดี แท็ก ทู ค่ะ
อือฮึ
เพราะธุรกิจ วีเน็ต ทำบนค่าใช้จ่ายบนมือถือ ไม่ว่าท่านจะเติมเงินหรือจ่ายบิลนะคะ เราสามารถสร้างรายได้จากมือถือที่ท่านใช้งานอยู่ในปัจจุบัน แต่สิ่งที่สำคัญเลย วันนี้สถิติตอบโจทย์ได้ค่ะ เราควรเราควรเลือกทำธุรกิจอย่างไรนะคะ ธุรกิจวีเน็ต
ครับ
มีมูลค่าการตลาดเกี่ยวกับอะไรบ้าง วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเติมเงินค่ะ เขาบอกว่าคนใช้โทรศัพท์ในประเทศไทยสถิติล่าสุดที่เล่าไปแล้วแปดสิบสอง
ครับ
ล้านเลขหมายค่ะ เป็นระบบเติมเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าใน
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องเดินเข้าเดินออกเซเว่นอีเลฟเว่นเหรอ
ถูกต้องค่ะ
โอ้
อ่า
ว้าว
แล้วก็ระบบจ่ายบิล
<laughs> อ่า
ระบบรายเดือน
อ่าฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะแค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่และ
ครับ
แปดสิบ กว่าล้านเลขหมายเนี่ย
ครับ
เขาใช้กันเท่าไหร่ล่ะคะ
นั่นน่ะสิ
เขาเติมเงินที่บอกเดินเข้าเดินออกไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือว่าเป็นตู้ข้างบ้านเราอะไรประมาณนี้หรือว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราที่กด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 
อืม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  อ่า อ่าอ่าฮะ
เขาบอกว่าเดือนหนึ่งค่าเฉลี่ยของคนไทยค่ะ เติมเงินกันเบอร์ละเลขหมายละ สี่ร้อย บาท
โอ้หนึ่งเลขหมายสี่ร้อยบาทหนึ่งล้านคนก็สี่ร้อยล้านบาทแปดสิบล้านคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาทต่อเดือน
สามหมื่นกว่าล้านบาทต่อเดือน
ต่อเดือนใช่ค่ะ
นะครับผมขอ Market Share แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
พอไหมคะ
สามหมื่นกว่าล้านบาท
ค่ะค่ะ
นะครับกับการเติมเงินน่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดครับนะครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากการเติมเงินแล้วเนี่ย เรื่องของการจ่ายบิล
ครับ
ที่เขาไปจ่ายกันเสียค่าธรรมเนียมเท่านู้นเท่านี้เนี่ย
อุ้ยห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทนะครับเดินเข้าเดินออกเซเว่นอีเลฟเว่นติ้ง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 อยู่เนี่ยเออ
เราจ่ายตลอดใช่ไหมคะ อ่า แต่เราไม่เคยได้เงินคืนใช่ไหมคะ
ต้องไปจ่ายสิ
อ่า แต่วันนี้ธุรกิจ วีเน็ต
<laughs> ครับ
ทำให้ท่านได้เงินคืนจากการที่ท่านจ่ายบิลค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
มูลค่าการตลาดที่เราสามารถจับต้องได้
ครับ
เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่วันนี้เขามีรองรับให้เราแล้วค่ะ
ครับ ครับ
สามพัน ล้านบาทต่อเดือนค่ะ
สามพัน ล้านบาทต่อเดือน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปีนะคูณสิบสองเข้าไปเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
ว้าวเรามาขอเขาบ้างเถอะ
ไม่ต้องขอเลยค่ะ วันนี้ วีเน็ต เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องขอเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้
เพียงแค่ท่าน มาร่วมธุรกิจกับธุรกิจ วีเน็ตท่านใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะทำธุรกิจ
อ่าฮะ
วีเน็ต ใช้ชีวิตเหมือนเดิม เพราะว่าธุรกิจ
อ่าฮะ
วีเน็ต ตอบโจทย์ชีวิตท่านได้ค่ะถ้าวันนี้ท่านไม่สามารถปฏิเสธปฏิเสธเรื่องการจ่ายเงิน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเติมเงินหรือการจ่ายบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ประมาณ หนึ่งร้อย รายการค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์บัตรเครดิตอ่ะอ่าค่าโน่นค่านั้นนี่หมดเลยค่ะ
อ่า ค่านู่นค่านี่น่านั่นนะเออ อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
แต่ง่ายๆนิดเดียวจ่ายผ่านมือถือตัวเองค่ะ ไม่ต้องรับจ้างจ่ายนะคะ จ่ายผ่านมือถือตัวเอง ต่างคนต่างจ่ายค่ะแต่ทุกคนจ่ายรายได้จะขึ้นมาที่เราทั้งหมดเลยนี่คือธุรกิจ
โอ้ เออ อ๋อ
วีเน็ต ค่ะ เราไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์นะคะแค่มีโทรศัพท์เครื่องนี้แล้วก็อยู่ติดตัวเราตลอดเวลา
อ๋อ เออ เออ เออ
ตัวนี้แหละค่ะ
เออ
มันจะทำให้เราเป็น
นะครับ
มหาเศรษฐีได้ โดยอยู่ในมือเราค่ะ
ว้าว
วันนี้โอกาสอยู่ในมือท่านค่ะ
นะครับ ครับ
ท่านมองเห็นเป็นอากาศมันก็จะผ่านไป
อืม อืม
แต่ว่าถ้าท่านมองเห็นเป็นโอกาสก็รีบคว้าเอาไว้ค่ะ
ครับ นั่นน่ะสิครับนะครับมหาเศรษฐีกันตานะครับอันดับหนึ่งของโลกสี่ปีซ้อนนะครับโทรคมนาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของไทยโทรคมนาคมเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมจะเป็นมหาเศรษฐีได้ด้วยอะ <laughs> โทรคมนาคมเช่นเดียวกัน
ใช่เดียวกันอย่ายินดีค่ะ
นะครับทำได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมกับ
ค่ะ
วีเน็ต Global ผมชอบตรงหนึ่งเนี่ยครับมัน
ค่ะ
มันสบายอะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ต้องเดินออกไปนู่นเดินออกไปนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ต้องแบกอ่ะ ไม่ต้องชงไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องชิมอ่ะ
โอ้
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ผมนะครับผม จะใช้ไลฟ์สไตล์ยังไงผมก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ถูกต้องค่ะ
นะครับนะครับแค่อยู่บนมือถือของเรานั่นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับคุณนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ con con
Convergent คือการสร้างความสะดวกสบายบนบนมือถือของเรา
convergent ครับ อืม
อ่า โดยการผสมผสานธุรกิจ
นะครับ
ผสมผสานเทคโนโลยีของ วีเน็ต เข้าไปบนมือถือ
หมายความว่าทุกไลฟ์สไตล์ของเราจะกลายเป็นเงิน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะช้อปปิ้ง เราจะคุยโทรศัพท์ เราจะไปจ่ายให้จ่ายอะไรต่างๆ เป็นไลฟ์สไตล์ ซึ่งเราทุกคนปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
โอ้ นะครับโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอ
ใช้ชีวิตเห้มือนเดิมนะคะ ไม่ต้องลาออกจากงานนะคะ ธุรกิจทำเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าขอรวยกว่าเดิม
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
ว้าว วีเน็ตสุดยอดครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องมาแล้วแหละนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่เป็นนะครับทั้งนวัตกรรมทั้งทั้งเทคโนโลยีนะครับมีการเตรียมตัวรองรับนะครับให้กับทุกคนไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณเป็ดอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมนะครับเขาฟังตรงนี้แล้วเขาอยากจะก้าวเข้ามาแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ขอฝากนะคะว่าวันนี้นะคะ เราไม่สามารถสิ่งที่เราจำเป็นต้องจ่าย สิ่งที่ในชีวิตเราจำเป็นต้องจ่าย และท่านก็เตรียมเงินไว้จ่ายแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ท่านไม่ต้องเดินออกไปนอกบ้านค่ะ ท่านใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่ในบ้านค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จ่ายได้
อืม
เติมได้ แต่สิ่งสำคัญรายได้ก็กลับมาหาท่านยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงเช่นกันค่ะ
อืม
วีเน็ต
ครับ
Counter Service ตัวนี้ค่ะ
นะครับดีใจนะครับที่คุณเป็ดนะครับมาให้ความรู้
ค่ะ
เล่าถึงสื่ออ่านะครับส่วนต่างๆนะครับของเทคโนโลยีนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่ามันไกลตัวเกินไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้มันอยู่บนมือคุณแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับความร่ำรวยนะครับการติดต่อสื่อสาร
ค่ะ
นะครับไลฟ์สไตล์นะครับที่สะดวกสบายขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ในมือคุณแล้วเริ่มต้นนะครับมาที่ วีเน็ต มาพบกับคุณเป็ดได้เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเบอร์โทรอะไรครับขอเบอร์โทรส่วนตัวได้ไหม
ศูนย์แปดเก้า ค่ะ
ครับ
เก้าเก้าสี่สองหนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ
นะครับพร้อมนะครับที่จะให้ความรู้กับคุณกับคุณเป็ดนะครับดีมากๆเลยนะครับกับธุรกิจของ
ค่ะ
วีเน็ต นะครับวันหลังมาออกรายการกับเราบ่อยๆนะ ได้ไหม
อ่าถ้าถ้าเชิญนี่จะไม่พลาด
นะนะครับมาให้ความรู้กับเขาท่านผู้ชมชอบแน่เลยแบบนี้นะครับนะครับฟังไปรวยไปด้วยเนี่ยครับเราชอบแน่นอนนะครับผมกับคุณ
อ่า ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ อ่าดีค่ะ ใช้ไปรวยไปด้วยค่ะ
<laughs> ผมกับคุณเป็ดวันนี้คงต้องอ่านะครับขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกับช่องของ
ค่ะ
Super Model Networks นะครับกับ วีเน็ต Global ขอบพระคุณมากครับคุณเป็ดครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ